เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมนะกับพวกเราอเล็กซานเตอร์ part ที่ 12 นะครับ ยังเดินอย่างต่อเนื่องนะสำหรับเส้นทางแห่งนักเตะเซียลิมยี่ ตอนนี้คะแนนเรานำทอดแหนมนะ แต่ว่าเราเล่นเยอะกว่า 2 นัดครับ อันนี้อะไรกันเนี่ย
Who does these ratings?
ใครจัดเรตติ้งพวกนี้เนี่ย เล่นเกมกันอยู่อะ
Okay, time for the big one.
โอเคมาดู กัน
Let's check you out.
มาดูของนายอ๋อน่าจะเล่นฟีฟ่าครับ
And
แล้วก็มาเช็คเรตติ้งตัวเองในเกมกัน
65.
65 งั้นเหรอ
Not 65.
ฉันไม่ได้เก่งแค่ 65 นะ
He looks nothing like me.
Oh, <laughs> no, he looks a load better.
ไม่เหมือนฉันเลย อ่ะ เอ้ยฉันว่าเขาดูดีกว่านะ
Go on then, let's see what you are.
Go on then.
มาดูของมึงสิ มาดูเลย
<laughs>
50
Oh, 50, bro, you're having a mare.
วิลเลียม นายต้องฝันร้ายแน่ๆเลย
No, I told them to do it like that, yeah?
ไม่ ฉันเป็น คน บอกเขาให้ทำอย่างนั้นเอง
Yeah?
Yeah, you keep my profile stealth-like, and you never see the Williams coming, and boom!
เออ จะได้ไม่มีใครรู้จักฉันหอ จะได้แบบเอามาใช้แบบเซอร์ไพรส์สีข้างถลอกแล้วเพื่อน มีคนมา อีกแล้ว
Come here, Michael.
เข้ามาเลยไมเคิลรู้ได้ไง วะ
How'd you know it was me?
เออ รู้ได้ไงว่าเป็นฉันเนี่ย
It was you.
แล้วจะใครล่ะ
And you're going to sign me up?
ไมเคิลเมื่อไหร่จะให้ผมเซ็น
Oh, you didn't get my message?
นายไม่ได้ดูข้อความเหรอ
I've got a stack of offers for you. This thick.
ฉันเอาข้อเสนอมาให้นายเป็นตั้งเลย
Funny. Funny guy.
ตลกตายแหละพวก
Just passing by, wanted to show you this.
แค่ผ่าน มา ก็เลยเอามาให้ ดู
You know, you can send pictures on those things, Michael.
รู้ไหมเนี่ยว่าโทรศัพท์มาส่งรูปได้ไมเคิล
Go on then. Saw this kid coming out of a shopping centre today.
เห็นเด็กนี่ออกมาจากร้านขายของ วันนี้
Poor kid. Must have been out of Williams's. Shut up.
เขาไม่ใช่แฟนคลับฉันนี่นะ แฟนคลับ ฮันเตอร์นะ
You know, the Hunter brand is getting some traction, Alex.
นายเริ่มติดตลาดแล้วนะอ
So whatever it is you're doing, you just keep doing it on and off the pitch.
เล็กซ์ ฉะนั้นไม่ว่า นายทำอะไร จงทำทั้งในและนอกสนามโอ้แล้วกลายเป็นเน็ตไอดอลไปแล้วครับ
50? You are having a mare, my son.
50 นั่นแหละ นายต้องฝันร้ายแน่ๆเลย <laughs> พูดเหมือนอ เล็ก
Someone needs to up their game.
สงสัยต้องพัฒนาฝีมือกันหน่อยละ มั้ง
Don't worry, Danny.
ไม่ต้องห่วงแดน นี่
Give you a call.
เดี๋ยวโทรไป
Cheers, Michael.
bye bye ไมเคิล เล่นเกมกันต่อไหม <laughs> แดนนี่วิลเลียม 50เองเนี่ย อย่างเรตติ้งเราคือ 72 ครับ นี่คือค่าเฉลี่ยของความสามารถทั้งหมดไง เออ แล้ววิลเลียม 50 โคตรกาก ต่อไปเราจะเจอกับลิเวอร์พูลอีกแล้วเหรอ ได้ยิงเป็ดอีกแล้วฮะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ขออภัยจิกเกอร์เลตด้วยนะถ้าเกิดกล้าดูอยู่นะครับ พี่จะยิงเป็ดนะวันนี้ Let's go I am a duck hunter สวัสดีครับท่านผู้มีเกียร
Hi everybody, welcome to the Emirates Stadium.
ติ อย่าลืมซื้อสติกเกอร์นะพอละ Let's go let's go move move
To the game at Anfield in 1989.
Yeah, I mean, one of the most famous games in Football League history, wasn't it?
move come on man pass pass
I hope we'll get just a fraction of the drama here today.
nice pass pass
If we do, we're in for a treat.
pass
This is the Arsenal lineup.
nice pass
I think that back four is really important for them.
Ozil pass me pass me
They've got to be strong.
shoot อ้าว
It's Hunter!
คนมันไฟแรงก็ต้องรีบใช่ไหมเอ็นนี่ส่งมาครับช่วง
Now he's looking for some support.
นี้โอ้พยายามจะหาช่องเข้าไปในลิงเดียวฮะเจ๊เจ๊เจ๊ล็อกหลบอยู่หลอกตัวเองหลอกกับเพื่อนอ้าวแล้ว
Alex Hunter.
โอ้
He's given the free kick, but no sign of the card.
โห ฟาวฮะ
Maybe he just wants to make sure
โอ้แล้ว ฟรีคิกระยะ นี้
he's not made a rod for his own back with an early booking.
บอก เลยอเล็กเซสชันซีดเป็นคนยิงนะครับ และในจังหวะนี้อเล็กซิสซานเชสมองไปข้างหน้า อนาคตของเขาจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับการเตะลูกนี้ กรรมการได้ฉีดยาฆ่ามดไว้แล้ว ไม่มีมดตัวใดก้าวข้ามความผิดหวังมาได้ ผู้รักษาประตูไม่ต้องห่วงไปนะครับ บิวทีไรเอาตรงๆเลยนะไม่เคยเข้าหรอก
It's the free kick now. And he's got another one to add to his list.
เฮ้ย โอ้
He's hungry for goals, Alexis Sanchez.
ยสุดยอดสุด
He's taken the chance with typical style.
คุย ทำได้ยังไงเนี่ย โอ้โหไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อจริงๆฮะเป็นครั้งแรกที่เห็น การฟรีคิกเข้าในเกมนี้ โอ้โห
That is textbook
ไม่ธรรมดาจริงๆฮะ การยิง
from him.
Well, that requires tremendous technique, and did he show it?
ข้ามก้าวข้ามฝั่งความผิดหวัง มาฮะ โอ้โห ผู้รักษาประตูถึงกับเงือบเลยครับ
Certainly was excellent.
โอ้ไม่นึกเลย มันเป็นไปได้จังไดกูฝันไปป่าวะเนี่ย เป็นลูกทุ่มของเดบูชี่มาจังหวะนี้อังเกลเบเรียส่งมาครับ
Angel Di Maria
แล้วไหลยาวไปขวาโอซิลจังหวะนี้ยังไงดีส่งมาเพื่อนดีมากยิงแล้วโอ้โหติด
trying to find a way through here, probing away. Oh, chance!
ไข่ดาว
He's kept it out.
โอ้แย่จุง เลย
So Arsenal get their corner.
ยิงแล้วยิงเลียดเฉยอะไรวะเนี่ย โอ้โหกะให้ลอดขาแต่ติดส้นตึกครับดอกนี้ โอ้โหแต่ยังไม่ย่อท้อเอามานี่เรามาเล่นหน้าประตูดีกว่าเล่นหน้าสี่แยกเนี่ยก็เสียวๆดีนะเสียวไส้เอาส่งมาตรงกลางครับตรงนี้ ส่งกลับไปที่อเล็กซิสซานเซตส่งมาตรงกลางเร็วโอซิลเพื่อนทางนี้ไม่ใช่นั่นแหละถูกต้องเดี๋ยวมาหักหลบแล้วยิงโอ้โหติดตูดนี่แล้วโกถึงกับหลอนเลยนะโบเด
For the through pass.
good excellent
Alex Hunter.
great โอ้โห cool
Good through pass. And he could get away here.
cool cool man cool
It's in! Big moment for them. They've got a firmer grip on the game now. They're two ahead.
วิ่งสะบัดมือนี่มันกวนตีนจริงเลย โอ้ในสุดก็ยิงเข้า จนได้โอ้โถ
Well, they've got a goal to show for their excellent performance in a game where really we expected it to be very tight.
เอ้ยพยายามมาอย่างยาวนาน โอ้แล้วเรียก ไหลมาดอกนี้รองเท้าขาวตำนานยิงเข้าไปเลยครับ
Yeah, and I didn't quite know what to expect coming into it in terms of who was going to win.
โอ้ โหหมดโอกาสแก้ตัว ยิงอย่างไรให้สะบัดอย่าง
But the
นั้น
losing side is there on merit.
มีแต่ pro player เท่านั้นที่รู้นะฮะ โหผู้จัดการทีมบอกรักเลย
To 2-0.
นำไป2-0แล้ว สำหรับอาร์เซนอลปะทะลิเวอร์พูลนะครับโอ้โหจะเป็น
It's Stewart.
ลิเวอร์พูลสกัดเข้ม
No shots at all so far for Liverpool.
ข้นหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะส เตอริดครับ
Well, a shot would be nice, wouldn't it, Martin?
โอ้โหปีกซ้ายยาวๆช่วงนี้โดนสกัดไปก่อนดิมาเรีย
Even blasted over the bar.
แล้วทุ่มเข้ามาแล้ว
Trying to switch on the
ครับยังป้วนเปี้ยนอยู่ หน้าแดนประตูของอาร์เซนอลนะครับโอ้
attacking power in this situation.
โหหวาดเสียว
Working hard just to see
จริงๆส่งมาสจวต ครับช่วงนี้
maybe a sight of goal.
ต่อกลาง
Mills,
มึงโอ้โห
very good stop here.
ไม่ผ่านเช็ค
Corner now for Liverpool.
เกือบได้เช็คเคแล้วไงล่ะ ลูกเตะมุมครับ หวังว่า จะไม่มีอะไร ได้โมยโอ้โห
Sakho! He's made the save.
ไม่ผ่านเช็คอยู่ดีเช็คไม่ผ่านเรียกว่าเช็คเด้งแล้วหมดเวลาไปก่อนในครึ่งแรกนะครับ สำหรับ
There goes the whistle for half-time.
คู่นี้นะ ไปแล้ว 2-0 ครับโอ้โหเดี๋ยวมาตามดูกันต่อนะมันจะเล่นหวาดเสียวขนาดนี้ต้องเอาคืนกันบ้างใช่ไหมดีตรงกลางดิมาเรียเพื่อนเอาว่ามาติดโอ้โหยัง
The scoreline. Building steadily here, keeping possession.
ต่อได้อยู่
He's blocked that well. Liverpool take over possession.
แต่อดซะแล้ว เอ้า มึงชนกันดิ ได้คืนแล้วจังหวะนี้คาโซล่าส่งมาครับจังหวะนี้ฮันเตอร์ยังไงไม่รู้จะส่งทางไหนดีแต่ยังมาต่อซ้ายมีว่างโอ้โห แล้วเสียบพลาดครับ
Spotted well by the defender, cut it out.
จังหวะนี้อเล็กซิสซานเชส
This chance.
ไทย
Sanchez! Was he going just too fast to be able to control at the end? The shot was awful, really, after a wonderful run.
He's missed it by a mile. I just can't to think about, but he couldn't come up with the answer.
มาแล้ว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 อเล็กซิสไม่อยู่แถวนี้ใช่ไหม ซานเชสมึงไม่อยู่ใช่ไหมเอาวิ่งเลยมึงเอ้ย
They spread it out wide here.
งานนี้เอาเลยวอล
Starts to get some width into this attack.
คอตเร็วเพื่อนคาสลา
Oh, he's through.
ไหลมาดอกนี้เอามาทำไมผมไม่ยิงเอาเลยจงคุณนี่ไม่ยิงเขาเช่นมา
Maria!
ดู
Di Maria is usually a special one, and that's certainly the case this time.
ไม่ ทำไมผมไม่ยิงอ่ะ เมื่อกี้ผมกดยิงไปแล้วนะ แล้วทำไม มันส่งต่อให้
They have scored
ดิมาเรียเฉยเลย
yet again.
แล้ว
They are a team to
คะแนนก็ไม่ ได้ด้วยเนี่ย
really admire the way they've gone about their business today.
โอ้ โหแล้ว
No slacking.
No, I didn't expect actually that this team would win quite so comfortably.
มัน มี พลังอะไร มาควบคุมจอยผมมะเนี่ย
They've been top-notch today.
โอ้แต่ดีแล้วนะเข้าแล้ว ดิมาเรีย คิด ว่าชงให้เข้มๆเลย
That's given them a comfortable
เวลาบาดเจ็บไป3 นาทีนะครับโอ้นำ
0.
ไป 3-0เรียกว่าลอยลำแล้วแล้วยังสกัดได้อีกแล้วแหละช่วงนี้มาเดี๋ยวมาลอง
Good strong tackle.
chocolate chip กันหน่อย
And he could get away here.
chocolate chip
Shot on! Well, the goalkeeper actually saw this one coming and
ไม่ เป็นไรฮะ เราไม่สีแล้วหมดเวลาไปแล้ว ครับ โอ
reached up and stopped the ball passing over his head into the net.
้ 3-0 สำหรับลิเวอร์พูล
It's one of the hardest skills in the game, and I don't think that was the right choice for him.
แหลมจริงๆ เลยนี่ professional จริงปะเนี่ย โอ้ โห
There it is, game over, and Arsenal are the winners.
เหมือนเล่นแบบ เล่นกับไม้จิ้ม ฟันอะ
They never let up.
Come on man ต่อไป FA Cup อีกแล้วอะสโต๊กซิตี้อะ ก็ไม่ได้ลงอีกแล้วเวรกรรมเอาคาซินครับ
Alex.
อเล็กซ์
Can I talk to you, Mr. Butler?
A bit busy today, lad.
ขอคุยด้วย หน่อยครับ
Find me tomorrow morning, all right?
วันนี้ไม่ ว่างไว้วันอื่น
I actually meant now.
คือผมอยากคุยตอนนี้เลย
Well, how with it?
ว่าไง คือว่า
<laughs> Yeah. I think I'm ready to start the next
ผมว่าผมพร้อมที่จะเล่น FA Cup แล้ว
FA Cup match.
นะ
I watched the last two from the stands, just like you said, and
ผมนั่งดูมา2แมตช์ที่แล้ว อ่ะ
you're right. FA Cup games, they're different.
คุณพูดถูก FA Cup มันยาก
I'm ready.
แต่ผมพร้อมแล้ว
You sound like a man on a mission, Hunter.
รู้สึกว่านายขยันที่จะพัฒนาตัวเองมากเลยนะฮันเตอร์
I like that.
ฉันชอบ
FA Cup.
FA Cup เนี่ย
You know, my granddaddy,
คุณก็รู้ว่าปู่ผม
only trophy he never won.
ไม่เคยได้มัน
I'll have a word with the gaffer.
เดี๋ยวจะลองคุยให้แต่ไม่สัญญานะ
No promises. Can I go?
ไปได้ยัง <laughs> นุ่มมาขอคุยอย่างนี้เลยเหรอ แบบโคตรเสนอตัวฮะอยากเล่น FA Cup คือมันยากขนาดนั้นเลยเหรอคือมันเป็นบอลถ้วยมันก็เลยแบบทุกคนต้องงัดฝีมือออกมาแบบเต็มที่เลยใช่ไหมเพราะว่าถ้าแพ้มันก็ตกรอบแต่ถ้าบอลลีกนี่ยังเก็บแผนได้อะไรอย่างงี้ปะ เดี๋ยวมาดูว่าอ้าวได้ลงเลยเว้ย <laughs> คุยปุ๊บได้ลงเลย โอ้โหเอาแล้วครับทีนี้เจอกับสโต๊ก ไหวไหมเอ่ย อ้าวมาอีกแล้ว
Right.
เอาละ
For those of you who don't already know,
สำหรับคนที่ยัง ไม่รู้
the FA Cup isn't just another cup.
FA Cup เนี่ยมันไม่เหมือนถ้วยอื่นๆมันเป็น
It's one of the oldest and best cup tournaments in the world.
แชมป์ที่เก่าแก่ และเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ดีที่สุดในโลกนี้
Passion,
ความอยากได้ความดราม่า
drama, upset, heroism, glory, it's got it all.
ความทุกข์ร้อน ฮีโร่ในถ้วยนี้มีหมด
Some of the finest players to ever grace the game have won that trophy.
มีผู้เล่นที่เก่ง เท่านั้น ที่เคยได้โชว์ลีลาแล้วก็ชนะถ้วยนี้
Drake,
เดรก
Lofthouse,
ลอฟเฮาส์
Astle, George,
จอร์จอะไรก็ว่าไปนะฮะ
Hoddle, Cantona, Drogba and Owen.
ดร็อกบากับโอเว่นก็ด้วย
Every one of them grew up dreaming of scoring the winner in the FA Cup final.
ทุกคน ฝันที่จะยิงประตู เพื่อชนะใน FA ครับ
And they wrote their names into history by doing just that.
และพวกเขาก็ได้มีชื่อ ในหน้าประวัติศาสตร์
Who wants to join them in the records books?
ใครอยากลงบันทึกในหนังสือบ้างล่ะ ผมครับผม
I want to see passion,
ฉันอยากเห็นความอยากได้ความมุ่งมั่น
commitment, but I also want to see control out
แต่ฉันก็อยากเห็นเหมือนกันว่าเราควบคุมมันได้
there. Now,
ทีนี้
go out there
ออกไป ลุย
and earn us our place in the next round.
แล้วทำให้เราเข้ารอบให้ได้ เย้ปลุกใจฮะ โอ้โห
Let's go play these prétendants.
ไปลุยกันเลย
Feeling it, Lily?
รู้สึกได้เลยใช่ไหมลิ ลี
Watch me. Winning is what I do.
ดูผมนี่ ผมจะพาชนะให้ดู ที่เอาไว้ใส่ข้าว นั่นพาชนะถูกแล้ว FA ครับแล้วครับ
Well, it's a great effort from these two clubs to reach the quarter-finals of the Emirates FA Cup.
ที่เรา ลงได้ เป็นตาแรก โอ้โห ถ้า แพ้ตกรอบนะ แล้วอด ได้ถ้วย
But it's a little bit early, Alan, to be thinking about the final itself.
นี่คือความยากของ มันที่เขาพูด ถึงใช่ไหม
Well, perhaps, but, you know, they'll be thinking about Wembley, these players.
โอ้โหสนามสวยมาก มีการโปรโมทกันอย่างเต็มที่
Just hoping that doesn't affect their performances.
ลูกบอลมาฮะ ดอกนี้
And our match today, Arsenal against Stoke City.
ทุกคนดู นอนหลับกันเต็มอิ่มนะฮะ ไม่มีใครง่วงสักคนเดียว โอ้โห
Can at first glance look cautious, but it just depends on the attitude of the players out there.
เฮ้ยผมสกัด ผมยังสกัดไม่ได้ เลยเนี่ย
If they've got a foothold in this game, they can get a little bit more adventurous and push on.
ยังไงเนี่ย โอ้ยมาถึงแผงลึกซะ แล้วอย่าเพื่อน ดี สกัดแล้วมาก่อน
The Stoke City team, here it is for you.
เอาให้มันรอดเอาให้มันพ้นยังอีก
It looks as though the manager's set up a team here.
พ้นหรือเปล่ายัง ไม่พ้นอีกยังอยู่หน้าประตูเพื่อนรัก
Whatever happens, we're not going to be beaten today.
โอ้โหกว่าจะออกมาได้
Does look that way.
มาอีกแล้ว
Looking for an opening with some good controlled build-up.
มาอีกแล้ว เฮ้ย ให้กูบุก บ้างนะโอ้โหมันใช่ย่อยจริงๆมันจะไหล ยาวเกินไปไหลไปเลย
That'll be a goal kick.
เฮ้ยมันเกิน ไปจริงอันนี้เกินไป20
Manvir Anjuf.
กว่านาทีแล้วยังไม่ได้
Bojan.
บุกโอ้แถมมันมาอีกแล้วว้าว
Oh, he could be in. Take the chance with the shot there.
Yeah, thought he might have done better there. Had a bit of time and space. Good position.
อะไรนักหนาเนี่ยโอ้โหเกือบจริงๆอะน่ะโอ้โหธรรมดาที่ไหน แย่แล้วอันนี้เจอของจริงๆด้วย
Here's Hunter.
<laughs> มันไม่มีการโทร
Now they've got a chance in this part of the pitch.
เกมอะไรกันเลย มันเล่น จริงมากครับโอ้อย่าเพิ่งโอเคกลับมาตรงกลางเพื่อนโอซิล
Confident
ดีมากเพื่อนไม่ได้ไม่ได้ทางนี้นี่
quality on the ball. It's Alex Hunter!
มันโอ้โห
What a fine save!
ได้ยัง ไงวะน่ะ
Well, here's a chance to get their noses in front from the corner.
โอ้ยิงแรงแล้วนะ ส่งมาเข้าขามากดอกนี้ยิงเข้าไปโอ้โหยิงหลบแล้วเนี่ย ผู้รักษาประตูยืนถูกทางพอดีครับเร็วเร็วเร็วนี่กุ๊ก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 ดีมากเพื่อนตรงกลางเลยเฮ้ยเดบุชิอีกแล้วยิบโอ้
Now,
โห
oh, well saved!
ยังจะเซฟได้อีกเปิดมาช่วงนี้
And he's headed it goalwards.
มองเข้าไป อะไร นะ
Now we have a corner to come via that deflection.
มันยากอะไรเช่นนี้มงมาแล้วอ่ะทำไมมันถึงโอ้ไปติดหัวไหล่ Head and Shoulder นี่เอง
Very good first half, very well matched, the two teams.
หมดครึ่ง แรก
You just have to look at the scoreline at the half-time whistle to realise that.
ไปด้วยการ 0-0 ตึงสุดๆบอกเลย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาจริงก่อนสงสัยอยากให้ เล่นแบบ pro player ฮะ
Now it's time to go again for the second 45 minutes in this quarter-final of the Emirates FA Cup.
pro player เขาเล่นกัน อย่างนี้ ไง กระแทกล้มไปเลยไม่ต้องโวยไม่ต้องโวย
Well, the players really
ชิบ หายแล้ว
Nice return pass.
มันเอาอีกแล้ว โอ้ยแล้วมันจะขนาดนั้นจอห์นสัน มาขวางครับช่วงนี้โอ้โหตรงกลางยังสกัดออกมาได้ก่อนมาแล้วสวนกลับชมกันสวนกลับสวนกลับสวนกลับเร็ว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 
Brilliant football from this team.
go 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 วิ่งวิ่งแล้วตอนนี้หมูสนามเอาแล้วไม่มีใครเติมสักคนนะโอ้โหโอซิลพยายามจะมาแต่
Here's Hunter. It's a promising attack, this, with Hunter on the ball.
ไม่ทันเอาไม่มี ใครปิดเหรอไม่มีใครปิดกูยิงเอาละเข้าเจ๊มาเนี่ย
Oh, it's storybook stuff, isn't it? Talk about hitting the ground running in this competition. What a moment for him.
มันเป็นไปได้จังไหนโอ้โหวิ่ง
That's a very good goal and much deserved the way the team are playing.
มาไม่มีใครปิด เลยฮะ ไม่มีใครปิดจริงๆ
Yeah, the stats don't lie.
ครับ
The number of shots on target.
โอ้แล้วปล่อยหลุดมาได้ยังไง
No surprise that they've scored.
โอ้ แล้วดันยิงสวยซะด้วยครับ โอ้โหมุมแคบสุดๆฝึกฝนมาอย่างดี ขอบคุณมากเพื่อนน่ะ <coughs> ดึงหน้าหน่อยดึงหน้า มีประตูแรกมันต้องมีประตูที่
Attack was looking good.
2นะผมเชื่ออย่างนั้นไว้
Now the opposition have a chance.
นะครับ ประตูที่2อาจจะเป็นของเราก็ได้นะฮะหรือไม่ก็
Afellay.
ของสโตกก็เป็นได้นะครับ โอ้โหต้องบอกเลยว่าบุกหนักทั้ง2 ทีมจริงๆฮะ
Passing is top class.
แต่โอนเอ็นไปด้านของสโตกครับตอนนี้มาหน้าประตูอีกแล้วชิบหายเลยมึงไงยิง มันติดนมของ
Shots on here.
เดบูชี่ไปนะฮะไม่ไหวจริงๆมาเรียส่งมาคาโซล่าเพื่อนสวนกลับทันควันทางซ้ายมีไปเลยเพื่อนอเล็กซี่ชานเซสซานเชสเรา
He's blocked the shot well.
พยายามวิ่งอยู่พยายามวิ่งอยู่ทางนี้
The attack here.
ถูก
And here comes Hunter!
และดีมีทีเดียว โอ
Wanted to get a goal for his fans and he's done it!
้ ย
Wow, this gives him and his team a great platform now to go on and win this match.
โอ้2ประตูเข้า มาแล้วฮะ
Two for him on the day,
โอ้โหต้อง วิ่งแบบ
and two very well taken goals.
วิ่งจริงๆฮะวิ่งแบบไม่คิดชีวิตมาแล้วได้ทันท่วงที โอ้โห
We can see a slightly different
เตะเลียด ไปแล้ว powerful จริงๆครับ
viewpoint on it.
เตะยังไงให้เช็ดอย่างนั้นได้ยิงอย่างไงยิงลูกสนุก โอ้โหสุดยอดจริงๆนี่แหละฮะ การเอาจริง
Joe Allen
Pro player pro player
challenges for the ball.
40 นาทีเข้าไป แล้วครับต้องรีบจริงๆฮะช่วงนี้โอ้
Quick check on the clock, and there's 20 minutes to go.
โหอยากได้ประตูที่3อ้าวเพื่อน เราเอาคืนให้นะถูกต้องครับยังอยู่นะเอาแต่เตะติดแต่ยังได้อยู่เอาคืนด้วยบอลเป็นตัว ดึงดูดบอลจริงฮะ
He's given possession away here.
รองเท้าแม่เหล็กยังอยู่อีกครับบอกเลยไม่มีทางที่จะเสียบอลได้เสียแล้วเสียอีกแต่ยังได้กลับมาคืนอยู่ครับโอ้โห ยังดีได้หรือเปล่า
Well, it's an important area to win back the ball, that.
ยังได้อีกโอ้ โห ตรงนี้ตรงกลางกูไม่ไหวแล้วกูยิงติดแล้วยังส่งมายิงโอ้โหซ้ำสองหมดโอ้แถมล้ำ
It's a chance.
หน้า
Nice offside.
ยังจะบุก
Joselu.
ยังอีกเอ้ยเพื่อนแรมซี่ถูกต้องมาก
Well defended, not just getting across,
เพื่อนโอ้ฮันเตอร์ ฮะช่วงนี้ส่งไปกลาง ก่อนคาโซล่ายังไงดีดีแล้วนะเราโอ้โหนี่มาหลุดมาแต่ไม่ทันยิงมันถึงกับโอ้โห power slam
thought quickly as well. Goalkeeper will get this one, no problem. 3 minutes to be added on.
อย่าบุกอย่าบุกมันจบแล้วเพื่อน
Marko Arnautovic.
มันจบแล้วเพื่อนเฮ้ยยังจะมาอีกโอ้โหไม่ผ่าน เช็ค
Ball's loose.
เด้ง
Goalkeeper made the save, but he couldn't hold it.
หมด เวลามาแล้วแล้วผ่านรอบ ต่อไป
That's the end of the match, and it's 2-0.
โอ้ ฝีมือฝีเท้าอเล็ก ซ์ทั้งสอง
Well, that's the quarter-final over with.
ลูก
They're through, and they're through into the semi-finals.
ต้องยกให้เขาจริงๆฮะ
Great feeling for them.
บอกแล้วให้ เอาเราลง
Well, they can almost smell that final now, can't they?
ตั้งแต่แรก ก็ไม่เชื่อ
Look at the look on their faces. They are delighted.
ถึงก็ทำเซ็งเลย ขอบคุณนะครับไว้เจอกัน
Man of the match for you, Alex Hunter, Alan Smith.
ใหม่ชาติหน้า เย้ เอาไป สัมภาษณ์ดิมาเรีย
Any comment on Alex Hunter's performance of late?
จะพูดอะไรเกี่ยวกับฟอร์มของ อเล็กครั้งนี้ไหม
Bueno, jugar con Alexander es divertido, es un jugador que tiene
คะ เล่นกับอเล็กซาน เดอร์เนี่ยผมสนุกมาก เลยครับเขาเป็น
mucha calidad, me divierto mucho y la paso muy bien cada vez que juego con él.
นักเตะคุณภาพ ผมรู้สึกสนุกทุกครั้งที่เล่นกับเขา ผมไม่ได้ชื่ออเล็กซานเดอร์อเล็กเฉยๆแต่อ่านรวมๆอ่านเร็วๆมันก็อเล็กซานเดอร์เหมือนกันนะอเล็กซานเดอร์อเล็กฮันเตอร์อเล็กซานเดอร์เออว่ะ ชนะไป 2-0 สโต๊กซิตี้ครับ รอบหน้าเราเจอเซาท์แฮมป์ตัน โอ้คะแนนเราก็ยังห่างโทษแหนม5คะแนนอยู่ดีเว้ยแกไม่คิดจะแพ้บ้างหรือไงวะ โถ่เอ้ยมา
Thank you for joining us
วันนี้เราไปเยือนสนามเขานะ
at St Mary's Stadium in Southampton today, the venue
ครับเซนต์แมรี่สเตเดี ยมเราถึงต้องใส่ชุด นี้ นะชุดออกนอกบ้านนะครับ
for our game, which Alan Smith will describe along with me, Martin Tyler.
โอ้โหต้องดูครับ ว่าเราจะสามารถเจาะทะลวงบ้านเขาได้หรือไม่นะครับ ในจุดนี้วิ่งไป
Southampton in action today against Arsenal.
มาถึงก็ได้ pro player แล้วฮะแล้ว2รอบติดเลยเหรอ
Could make a charge of this tackle.
เฮ้ย กูตกใจตัวเองหมุนหมุน
Put them in front.
ปา
In from Alex Hunter.
ดปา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 ด โอ้ย ดอกแรกอย่าง
It was a great race, a great pace,
ไว เรียกได้ว่าคุณต่อสู้ไม่ทันตั้งตัวเลยฮะ
and a fantastic goal.
Well, how quickly did they go from back to front there?
โอ้ และยิง อย่างสวย
What a counter-attack.
หลบมุมอีกแล้ว
Well, I want to see this again, this goal.
ชงเองยิงเองเลยครับสุดยอด solo queue เอาอีกไหมล่ะ
Opened the scoring, 1-0 here.
เอาอีกไหมล่ะ เอาอีกไหม ไม่เอาแล้วหลอน
Angel Di Maria.
เป็นการเล่นที่ เข้าขามากเลยฮะเล่นเตะเข้าขากันเลยช่วงนี้คาโซล่าไปขวา
Now Hunter.
ยังมีอยู่ครับเด
Just working away to try and find an opening.
บูชีเดบูชีนี่วิ่งมาตลอดเวลานะ ฮะ
Attacking now.
โอ้แล้วนี่รออยู่กลางอยู่ แล้วยังไงยิงไปดอกนี้
Good pass indeed. Well, he's had a go.
Well, if you don't buy a ticket, as they say, and
มีเสี่ยวไส้ กันมากเลยนะต้องมีการขมิบตูดกันบ้างครับ
fair play to him for having a crack.
Alex Hunter.
อเล็กซานเดอร์ พยายามจะหาช่องแล้วไปซ้ายอยู่ครับยังและติดฮะช่วงนี้โอ้ โหยังไงวะ
Ryan Bertrand.
ยังไงเนี่ยเอ้ยมาแล้วจะวิ่งไม่ทันเวรกรรมเอ้ย
Jordy Clasie.
คลาสซี่อ่ะยืนทำไมใน FK เล่นเฟซอยู่โอ้โหติดเสาเฉยโอ้
Curse of the commentator, I'm afraid.
เอา เอ้ยมันเป็นแผนนี่คำนวณไปแล้ววิ่งไปกลางเพื่อนวิ่งไปกลางวิ่งไป กลางเออนั่นแหละ
Very different to the old Dell.
โอ้โหเขา
Gonna try one now. Credit for taking on the shot.
นี่ตบมือให้กำลังใจนะ
Well, what a good chance that.
อ้าวนั่นแหละมีเสียวมีเสียวมีเสียวอะไร ทำคุณล้มทั้งตัวเลย แล้วหมดครึ่งแรกไปอย่างน่าสนใจได้ 1-0นะครับฝีมือเล็กเหมือนเดิมนะฮะช่วงนี้ตั้งแต่2นาทีแรกแล้วก็ไม่ได้อะไรอีกเลย
That's half-time at 1-0. And it's Arsenal
เอาละ
in
เริ่ม มีปากเสียงสำหรับเซาท์แฮมป์ตันนะฮะช่วงนี้เปิดมา
full control of this one. And they haven't really taken their eye off the ball, and
กลาง ยาวไปแล้วมงออกมาได้ก่อน ครับเอลนินี่
the opposition haven't had a chance to get into the game.
มาเลยเพื่อนโอซิลทางนี้เพื่อน ดี
Closing minutes for Southampton, and they're in trouble.
นั่นแหละดี โอ้โหโล่งมากวิ่งไปกลางแล้วกลางกลางกลาง
Well, the time for patient, short passes.
เออสุดยอดเพื่อน
The break is definitely on.
โอซิล ยังไงส่งกลางอีกที ยิงซานเชสโอ้
Sanchez!
โหสุดยอ
And he's got another one to add to his list. He's happy the goal Alexis Sanchez, he's taken the chance with typical style.
ขอ ขี่หลังหน่อย <laughs> ขี่กันทั้งหมดเลยขี่แล้วโอ้โหนั่นเหยียบให้จม ดิน
They've made it look very easy, Alan.
โอ้ส่งกันสองทอด
It isn't always as easy as this.
ฮะ ส่งกันไปต้มๆครับ
You
ช่วงนี้อเล็กซิสซานเชส
say two should always score against the one goalkeeper,
ยิงเข้าไปโอ้โหมุมแคบเหมือน เดิมครับ
but nobody panicked.
เป็นมุม ที่
No, nobody did. I think they realised they had time.
นึกไม่ถึงนะฮะ พอแล้วกูไม่ดูละ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย สวยเพื่อน
Tried to tackle here, and he's done that.
แล้วเราวิ่งไปกลางโบ
Trying to switch on the...
คอต เดี๋ยวผมวิ่งไปรอ นั่นดิยิง
It's Alex Hunter.
เฉียบคมอีกแล
Goal, Hunter.
้ ว สะบัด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  yes สุดยอดจริงเลยโอ้โหส่งสวยเหมือนกันนะดอก
He took it with great aplomb. I'm sure getting the first goal gave him
นี้ คิดว่ามีคนชูมือมาแต่
the confidence to
หลังนะแต่ว่าไม่มี
grab the second chance here.
ใครสนใจ ไม่ได้หรอกอันนี้ของเรา
Well, let's take another look at the goal.
ยิงเช็ด โอ้ยคว้าไม่ทันจริงๆฮะจัดไป 3-0 แล้วช่วงนี้ซอนตัน ไหวหรือเปล่าวอลคอนโอ้โหมาฮะมาหมดเวลา90นาทีทดเวลาบาดเจ็บ 2 นาทีโอซิลยังไงเพื่อนเอ้
Give us the 2 minutes.
ยดีมากหลุดอีกแล้วว่ะแฮตทริกหรือเปล่า
This could be it. Here.
โอ้แฮตทริกก็ไม่เจออ้าว
Well, fantastic from Alex Hunter.
โอ้ลุกขึ้นไปดีใจกันต่อ
Been absolutely lethal today, hasn't he?
เลย
Wonderful stuff.
อู้ถึงกับหน้าจุ่มพื้นเลย โอ้ดอก นี้
Well, a wonderful achievement
ต้องบอกว่าดึงเชงได้สวยแล้วส่งมาอย่างดี
to get 3 goals in a team like this, against opposition like this.
ฮะ โอ้แล้วยิงเข้าไป
It's a special day.
เสร็จแล้วหลังจากนั้นมันยังไงต่อนะหลังจากที่เตะเข้าไปแล้วแล้วก็
Certainly is.
วิ่งเข้าไป ไม่ไหว
It's turning out to be a comfortable game, this 4-0. Here's Font.
หมด เวลาแล้ว
Arsenal have won the match.
ชนะ 4-0
Well, at times you thought they got a bit greedy, but why not
ทำแฮตทริกไป ได้นะสำหรับอเล็กซานเตอร์นะฮะโอ้ยธรรมดาจริงๆครับ
if you're on top of an opponent like they were here today?
แล้วประตูปิดท้าย นะของความ
Rub it in.
ฮา
Well, they did. They were ruthless, weren't they?
ใน
They
แมตช์นี้นะฮะ
rubbed their faces into the dirt, and
โอ้ต้องยกให้เขา เลยจริงๆครับ ยกให้ทั้ง ความฮาและ
mark at the top side.
ลูกฟุตบอลนะ
What a day for Alex Hunter, Alan.
โอ้ ยิงไป7 เข้า 3 นะฮะ
Well, he goes across and grabs the match ball from the ref, a hat-trick, and that's to be treasured.
ถีบหน้า ผู้รักษาประตูไปทีนึง เอาละครับก็ part 12ขอจบเพียงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อใน part หน้าว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะ แต่วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะฮะ GKSA อย่าลืมไปร้อนในนะครับผม เจเป็นครับ